Mazda Chonburi สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนการใช้งานฟังก์ชันปุ่ม info กันนะครับ พอดีมีลูกค้าเข้ามาถามผมนะครับว่าเอ้ยลูกค้าเนี่ยเติมน้ำมันมาเต็มถังแล้วนะครับ แต่อัตราคงเหลือน้ำมันเนี่ยที่วิ่งได้เนี่ยทำไมตัวเลขมันถึงน้อยจัง เดี๋ยววันนี้จะมาสอนการใช้งานกันครับ เดี๋ยวมาดูกัน นะครับก่อนอื่นผมอธิบายก่อนเลยนะครับ หน้าจอทางด้านขวามือเนี่ยนะครับ สามารถเปลี่ยนการแสดงผลได้ถึง สี่ แบบเลยนะครับ การที่จะเปลี่ยนหน้าจอได้เนี่ยนะครับก็จะต้องมากดที่ปุ่ม info นั่นเองนะครับ ส่วนปุ่ม info อยู่ตรงไหนก็คืออยู่ที่พวงมาลัยของเรานั่นเองนะครับ ปุ่ม info จะอยู่ที่ซ้ายมือของพวงมาลัยของเรานะครับ สังเกตจะมีคำว่า info อยู่นะครับ เราสามารถกดได้เลยช่วงกึ่งกลางปุ๊บกด เราลองมาดูตอนเรากดเนี่ยอะไรมันเปลี่ยนบ้างเห็นไหมครับ Range นี่คือน้ำมันที่อยู่ในถังเนี่ยวิ่งได้เฉลี่ยเนี่ยประมาณ หกร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ถ้ากดอีกทีล่ะ เอ วี จี กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้หมายถึงค่าเฉลี่ยการใช้งานเนี่ย สิบเจ็ดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนค่า clearance นะครับ ค่า clearance อันนี้คือสถานะปัจจุบันว่าเราวิ่งอ่ะประหยัดน้ำมันกิโลเมตรต่อลิตร อันนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่า real time เลยนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นเพราะว่ารถเราจอดอยู่ ถ้ารถเราวิ่งอยู่เขาก็จะเป็น real time เลย กดอีกครั้งหนึ่งต่อไปก็จะเป็น เอ วี จี เอ วี จี ก็คือเฉลี่ยเหมือนกันนะครับ แต่มาดูหน่วยนะครับ จะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยการวิ่งนะครับ ความเร็วรถของเราเนี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เอาไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตั้งเป็นตัวนี้นะครับ แต่ที่ผมเห็นลูกค้าสอบถามมาเนี่ย บางทีมือเราอาจจะไปโดนปุ่มนี้นะครับ เวลาเราเลื่อนเพลงขึ้นลงเนี่ย บางทีอาจจะไปโดน แล้วค่าตรงนี้มันจะเปลี่ยน ซึ่งลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวนี้เราสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเราเองเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราอยู่ในรถใน generation ที่ หก นะครับ เรามาดูใน generation ที่ เจ็ด กันบ้างนะครับ ในการใช้งานปุ่ม info นะครับ ปุ่ม info ในรุ่นใหม่หรือ generation ที่ เจ็ด ของเรานะครับ ก็จะอยู่ในช่วงตรงนี้ ส่วนปุ่ม info ใน gen ใหม่ของเรานะครับ จะไม่ได้เปลี่ยนการแสดงทางด้านขวามือนะครับ แต่จะมาเปลี่ยนทางด้านตรงกลางแทน สังเกตดู ผมลองกดให้ดูเลยนะครับ จะเปลี่ยนทางด้านตรงกลางเห็นไหมครับ เปลี่ยนเป็นรูปหน้าจอของ Active Sense แล้ว กดอีกที่จะเป็นเรือนไมล์แบบอนาล็อกมีเข็ม ถ้ากดอีกหนึ่งที่จะเป็นเรือนไมล์แบบอนาล็อกมีเข็มเหมือนกัน แต่ตรงกลางสังเกตจะเห็นเป็นข้อมูลการขับขี่ เอ วี จี ถ้ากดไปก็วนอยู่ สาม หน้าจอ หน้าจอนี้เป็น Active Sense นะครับ บอกความเร็วเป็นกิโลเป็นดิจิตอลนะครับ กดอีกหนึ่งทีก็ Analog วนกลับ สาม อย่างนี้นะครับ สำหรับอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัว ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ปุ่ม Info จะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้เลย คล้ายๆกับ Mazda สอง นะครับ การกดปุ่ม Info ของ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันจะคล้ายๆกับ Gen เจ็ด นะครับ ผมกด Info หนึ่ง ครั้งก็จะเป็น Trip A กดอีกหนึ่งครั้ง Trip B ถ้าผมต้องการจะ reset trip ให้ผมกดปุ่ม Info ค้างนะครับ จะมีเสียงสัญญาณดังหนึ่งครั้งนะครับ และทริปจะรีเซ็ต ถ้าผมกดอีกหนึ่งครั้งล่ะ จะเป็น หน้าจอ Active Sense นะครับ จะคล้ายๆกัน มาดูใน ซี เอ็กซ์ แปด กันบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่ในรถ ซี เอ็กซ์ แปด แล้วนะครับ ปุ่ม Info สังเกตจะอยู่ทางซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ จะค่อนข้างคล้ายๆกับ ซี เอ็กซ์ ห้า เมื่อกี้นะครับ หน้าจอของ ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ จะเปลี่ยนทางด้านขวามือนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ ตอนแรกกดทีแรกเนี่ยเป็น range นะครับ อัตราคงเหลือน้ำมัน อันนี้คือ สามร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ที่วิ่งได้ กดอีกทีเป็น Trip A กดอีกทีเป็น Trip B เหมือนเดิมครับ จะรีเซ็ตทริปนะครับ ก็คือกดค้าง มีเสียงสัญญาณและทริปทำการรีเซ็ตนะครับ กดอีกหนึ่งที่คือ Service ก็คือ การเข้าศูนย์บริการนะครับ ในที่นี้จะเห็นว่าอีก หก เดือนหรือ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ควรจะเข้าศูนย์บริการได้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นหน้าจอ Active Sense นะครับ ก็คือบอกเลนบอกต่างๆนะครับ กดอีกทีหนึ่งก็วนนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการใช้งานปุ่มฟังก์ชัน Info จะเห็นว่ามันง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือเราแค่กดเพียงปลายนิ้วเราเอง กดขณะขับขี่ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะกดตอนที่เรารถจอดก็ได้นะครับ ดูแสดงสถานะน้ำมันคงเหลือ หรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยในความเร็วที่เราวิ่งดูได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนในเรื่องอะไรนะครับ ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Mazda Chonburi ขอบคุณครับ